สวัสดีค่ะทุกคนครูรินนี่เองค่ะ วันนี้มีผู้ติดตามมาหนึ่งคนเจ๊
จูจี้
จูจี้ของเรา ค่ะ เราอยู่กันที่ไหนคะ วันนี้ไม่ได้มาแชร์ทริคของโยคะนะคะ วันนี้จะมา แชร์เรื่องกิน เราชอบกินเราเป็นครูสายคาเฟ่สายปาร์ตี้สายแดนซ์สายดนตรี เราต้องไปให้สุด วันนี้มี3เมนูที่นำเสนอร้านอะไรคะคาเฟ่เปิดใหม่
2029
2029 นะคะ เป็นร้านเดียวกันกับโรบอท2029 และร้านเดียวกันเจ้าของเดียวกันกับร้านช้าง จังหวัดเลยใช่แล้ว
จริงเหรอ
มาเมนูที่1ค่ะ ของคุณครูลินนี่ก่อน อเมริกาโน่เย็น
นี่ไง
เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมาก กินร้อนไม่ไหว โบท็อกละลาย เอาเปิด คุณทำไมมันเปิดยากจังเลย
ไม่มีแรงแล้วเหรอ
โอ้ยไม่แรงเมื่อวานนี้แต่ไอท็อกไป3ถาด เมนูที่1คั่วเข้ม เมนูที่2ของเด็ก ของเจ๊จูจี้อะไรนะพี่ทำไมไม่มีหลอดเปรี้ยวหลอดมา
เอ้า
เมนู นมมะม่วง อันนี้คือเมนูนมมะม่วงนะคะ ของเจ๊จูจี้ของนางสั่ง แล้วก็คุกกี้ลาวา ข้างในก็จะเป็น เหมือนลาวาเหรอคะ มากันเถอะมาลองกันเถอะ
ต้องคนไหม
อ่ะชนแก้วหน่อย
กลับด้าน
<laughs> มาชนแก้วเชียร์ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดกันที่ TikTok ค่ะ ของครูรินนี่เอง บ๊ายบาย